New Game ไม่ได้เราต้อง Professional Ashley โกงมาก Special สองอ๋อมันมีเกาะนี่หว่าจำได้ละจำได้ละ นี่ต้องเออต้องชุดนี้สิวะ เคเคเค ซึ่งบอกได้เลยว่าซอมบี้แม่งตีแรงขึ้นแน่นอนอะ เดี๋ยวนะ เราก็มีชาวบ้านมาต้อนรับโอเคเลยเรารู้เนื้อเรื่องแล้ว อันไหนเป็นฉากที่ไม่ควรข้ามก็จะไม่ไม่ข้ามด้วยกันเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรต่อเนื่องกัน นิดนึง เออมันบังคับไงวะลืมละอ๋อโอเค
Uh, excuse me. Sir?
ซึ่งโหมดนี้เล่นไม่เคยจบเลยนะ เล่นได้นิดเซนหนึ่งส่วนสี่ของไอเกมนี้เอง
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
นั่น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 
Freeze! I said freeze!
อือหือบอกเลยว่าเล่นจนเซียนแล้วจริงๆจริงบอกวะเอ้ยโอ้โหปาดไม่โดนอีก ไม่ไม่ไม่ต้องข้ามก็ได้เนาะ cutscene ยกเว้นจะรำคาญจริงๆ
Shit.
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but
อือหือ โหมดโปรตายรอบเดียวแหมเดียวนะแล้วเราจะกี่ศพดีล่ะ <laughs> ส่วนใหญ่จะตายกับไอ้พวก quick time อ่ะ มันจะบุกเข้าบ้านปะวะ น่าจะไม่เดี๋ยวไปสำรวจบ้านหน่อยดิ จำได้ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บนี่ โอ้เราภาคสี่เป็นเกมที่ยาวด้วยนะแต่ได้ข่าวว่าจะทำรีเมคนี่ ไม่ไม่ไม่ต้องทำก็ได้มั้งรีมงรีเมคอะไรเนี่ย เกมเกมมันดีอยู่แล้วนี่ ยกเว้นใช้เมาส์หันไม่ได้แค่นั้นนะ กับระบบที่ต้องกดปืนก่อนเล็งปืนก่อนถึงจะ reload ได้แค่นั้นนะข้อเสียมีแค่นี้เอง อ้าวเวน <laughs> อ๋อต้องออกหน้าต่างเหรอลืมละลืมละ ต้องโดนสักแผล ต้องตายสักรอบอะ มันยากนะ เฮ้ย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  มีสามตัวตอนไหนวะ หนีดีไหมเนี่ยเปลือง โอ้แต่ภาคสี่นี่ยาวมากเลยเนี่ย จะเล่นให้จบจริงๆเหรอวะ ไอ้รอบแรกที่เล่นไม่ได้ช่วยหมาไว้ ซวยเลย เราพยายามจะไม่ละลานเขา เขาคงไม่ทำอะไรเรา ก็แย่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
¡No dejes que se escape! Vayan por detrás.
Who are these people?
เดินหนีทั้งเกมได้ไหมวะ
What are they planning? Chainsaw. Shit. Son of a...
ก่อนอื่นต้องไปหยิบลูกซองก่อน อุ้ย เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนก่อน อื้อหือลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อไปกดเลขสองเฉย ไม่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  เฮ้ยผลักบันไดลงก่อน ข้างหลังข้างหลังแม่งแม่งเอาแน่ โอ้ย อยู่ในบ้านไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ยิงพร้อมกับกระจกเลยด้วยกัน โอเคไป เฮ้ยอย่าพึ่งนี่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  อืม ภาคเนี้ยมีลูกซองแล้วเก่งเว้ย <laughs> ไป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  มันมันมันจะเยอะละ ภาคนี้ต้องกะจังหวะ reload ดีๆนะเอ้าเออ มีกระสุนแค่เนี้ย โอ้ติดภาคเริ่มติดภาคอื่นแล้วอะ ที่กดเลขหนึ่งเลขสองแล้วเปลี่ยนอาวุธเนี่ย เดินวิ่งรอบทั่วฉากหน่อย จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนมากถ้าจำเป็นแล้วค่อยยิงก็ได้ โอ้ ผสมยาก่อนเลื่อนคอมไบไงวะลืมแล้ว แบบนี้ เอิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ได้จะใช้ไม่ได้จะใช้ เดินเดินวิ่งทั่วฉากก่อน ยังไม่อยากเปลืองกระสุนตอนนี้แต่น่าจะตามหลังกันเต็มละ ใช่ไหม โอ้โหเออไม่น่าเลย อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยอีเลื่อยมาด้วย ทำไงดีวะ ลูกซอง เป่าหน้ามันทันบ่วะ แต่ข้างหลังก็มา เราจะ ทำไงวะ รู้แล้วรู้แล้วโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวขาดหัวขาด วายเกือบแล้วตู หาทางที่รับศัตรูทางเดียวก่อนด้วยกัน นี่แน่ เอาให้อีเลื่อยมันล้มก่อน อืม วายอีตัวนั่นไม่ล้มว่ะ โอ้ยโอ้โห เออเอออย่าบอกนะว่าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังไม่อยากตายตอนนี้ยังไม่อยากได้สถิติอะไรตอนนี้ โอ้เยอะลุงนี้เคลียร์กันก่อนดีกว่าวะ ปีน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  จะได้รับศัตรูทางเดียว ทางไหนที่มันรับศัตรูได้ทางเดียววะคิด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 สิคิด คิดสิเรา น็อกดาวน์ รู้สึกวิธีประหยัดกระสุนไม่น่า work แล้ว เราต้องเคลียร์มันบ้างแล้วแหละ ยิงตัดขาได้ ถ้าถ้าต้านไม่ไหวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยโดดลงไป หวังว่ามันจะปีนมาตรงฝั่งนี้ไม่ได้ ทางนี้มันรับศัตรูได้ทางเดียวเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้นี่ไม่ได้อันตรายอุ้ย empty ว่างแล้วว่างแล้ว โอ้ยทุรนทุราย ยากลำบากเหลือเกิน โอ้ยโอ้ย มีเวลา reload ไหมเนะ โอ้พอกลับมาเล่นใหม่ไม่ชินมือเลยวะ โอ้ยโอเคยังมีเวลา reload อยู่ เอ้ย พอสักทีเลิกเลิกตามสักทีดิหรือว่าเราต้องฆ่าจนกว่าจำนวนที่กำหนดวะ เดี๋ยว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  วิ่งวิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน อยู่ทางเดิมทางเดียวดีกว่า แต่โอ้ยเฮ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 ้ยไม่น่ารอดแล้วตูไม่น่ารอดแล้วไปไปไปลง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  โอ้ยโอเคครั้งหน้าเปลี่ยนแผนใหม่ด่วนๆเลย พลาดไม่ได้แล้วครับพลาดไม่ได้แล้วครับ โอ้โห
Ah, la campana. Es hora de rezar.
มาทางขวา ไปทางเดียวอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนตอนนี้รอดแล้ว
Tenemos que irnos.
โอ้ยหายาด่วนๆเลย เราจะ save ก่อนกันเหนียวเลยกัน โอ้เราเคยเล่นแล้วโอเค save ทับไป แต่ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้เล่นโปรแล้วตายไหมแน่นอนครับตาย <laughs> ภาคแปดเห็นเขาบอกมาปีหน้านี่แต่สถานการณ์โควิดแบบนี้ไม่รู้ว่า เกมจะเลื่อนบ่วะ อย่าเลยอย่าเลยพอเหอะอย่าเลื่อนนะ นึกว่าสงสัยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นึกว่าอยู่ไกล มีมีตัวอยู่ข้างหลังป่าวะ เหมือนมีใครเดินตามหลังเลยคิดไปเองป่าวะ ภาคนี้ไม่น่ากลัวมันมันมากเล่นแล้วมันมือมาก โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมมึงฟันไม่โดนวะ เอาเอามีมีตัวยุ่งยุ่งย่าม ยิงเอาก็ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟื้นนะครับ อื้ออื้ออย่าอย่าจับอย่าจับอย่าจับเออ โอ้โห เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปาได้ไปได้ฮึบอืม โอ้ย อื้อเอาโอ้เอ้ยมันอยู่ใกล้แค่นี้ฟันไม่โดนยังไงวะเออขอใหม่ขอใหม่อีกรอบนึงอืม ต้องโดนแล้วแหละ โอเค เอาจริงๆอย่าไปบ่นเรื่องระบบมากเลยจริงๆไม่ได้ port มาเพื่อ พี ซี <laughs> port port มาเพื่อ เพ ทู ชัดๆยิงที่กั้นไม้ครับ เอาเฮ้ย ทำไมเล็งไม่ค่อยจะโดนวะ จุดสีแดงมองยากขนาดนั้นเชียวลีออน ตรงนี้มีกด Quick Time ถ้าจะไม่ผิด เอ็กซ์ สี่ เอาศูนย์เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห เอา กดเลขศูนย์แล้วนะ What หรือว่าต้องศูนย์อีกตัวหนึ่งบนแป้นพิมพ์วะ ไหนลองดูดิ ใช่ปะวะหรือว่ามันเปลี่ยน ถ้าเป็นศูนย์อันนี้แสดงว่าใช่อะ ให้ให้หมุนหมุนเมาส์เหรอ ไม่รู้ อะไรวะสปิน ผมงงสปินสปินยังไงวะ มันมันไม่ใช่โออะ เชี่ย อะไรวะ มันคืออะไร โอ้โหกูยอมได้ไหมครับ หมุนเมาส์สปินยังไงสอนกูด้วย อีดอก รู้แล้วรู้แล้ว มันคือ X เว้ย ไอไอเมื่อกี้คลิกไม่ทันเพราะมัวแต่กดกดปุ่ม X โอเครู้แล้วรู้แล้ว ใช่ปะปุ่มบั๊ก อะไอไอไอเมื่อกี้อะตายตายรอบหนึ่งก็ได้ เอ็กซ์ ซี นี่ไง โอ้โหอีบ้า ลำบากเนี่ย <laughs> เหรอวะ โอ้โห ชิบหายแล้ว เป็นแค่โหมดนี้ป่าวะก่อนหน้านั้นเล่นไม่เห็นเป็นไรเลย โอเคครับเมื่อเมื่อกี้ถือว่าไม่ตายเหมือนเดิม <laughs> แม่เมยอะไรวะ ลำบากไหมเนี่ย เฮ้ยมันตามรู้รู้ ตูม โอเคพอถึงช็อต quick time ต้องต้องมั่วกันแล้ว เราจะนับศพแค่ตอนที่เราเล่นปกติพอ เอาหายไปไหนวะมีแค่นี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ดิ เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังได้ยินเสียง อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างๆตูเนี่ยแหละ เข้าบ้านไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เออแค่นั้นแหละ น่าจะหมดแล้ว เฮ้ยเสียง เสียงอยู่ นั่นไง เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหอี แม่เมยทำไมยิงไม่โดนวะ ไม่เป็นไร ของดีหนูเยอะ อืมเก็บมาเพื่อการนี้แหละ <laughs> เล่นแต่ละรอบไม่เคยจะจำเลย ข้างหน้าจะมี quick time ให้กดเพราะฉะนั้น save ก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นปุ่ม X กับ C แต่เท่าที่ดูอ่ะเมาส์อ่ะมันบอกได้ชัดเจนมาก โอเค โอ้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  อ้าวอ้าว เดี๋ยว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 มันขึงกับตรงนี้ด้วยเหรอ ระเบิดเยอะก็ไม่ใช้ด้วยนะ เพิ่งเสียกัญชาได้กัญชา อืม ยาก็ให้มาเยอะอยู่อะ ไม่มีระเบิดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้นค้นของก่อนเอาไม่มีไม่มีอ่าไปช่วย เกมทันบั๊ก
Oh, a little rough, don't you think?
ก็จริงว่ามีปุ่ม X กับ C ให้กดแต่ปัญหาคือไม่รู้ว่าอันไหน X อันไหน C อะสิ
You're not like them?
No. You?
<clears throat> Okay, I have only one very important question. Do you got a smoke?
Got gum.
สงสัยต้องออกเข้าเกมใหม่ เผื่อแบบมันจะดีขึ้น
Perfect. The big cheese.
What?
ตายสอง เออ บอบช้ำ